วันนี้ถึงแล้วครับตลาดสามชุกนะฮะ จังหวัดสุพรรณ จอดรถตรงที่อำเภอที่ว่าการอำเภอนะครับ อาจจะให้มาส่งกันแล้วก็เดินเข้ามาก่อนแล้วไปหาที่จอดรถนะครับ นี่ครับตลาดสามชุก ครับแม่น้ำท่าจีนตรงนี้สะพานพรประภานะครับ แล้วก็เป็นชุมชนที่เติบมาเติบโตมากับริมน้ำนะครับคนต้องมาซื้อเสบียงมาซื้อของ มาอะไรต่ออะไรแล้วก็เป็นชุมชนของ ด่านเก็บภาษีนะครับเขาเรียกเจ้าภาษีนายอากรแล้วก็มีโรงฝิ่นมีบ่อนมี สถานเริงรมย์อะไรต่างๆนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณก็เป็น ชุมชนค้าขายในสมัยก่อน แล้วก็ เติบโตขึ้นมานะฮะนี่ก็จะมี ของขายตอนนี้เป็นยุคของนักท่องเที่ยวครับ ที่นี่ก็เป็นเหมือนร้านกาแฟเก่านะฮะ ร้านกาแฟท่าเรือส่งสมัยก่อนคนก็เดินทางทางเรือครับเดี๋ยวนี้ไปทางถนนหมดละ เช็คเอาท์ครับบะหมี่เกี๊ยว มีซอยต่างๆมากมายครับวันช่วงวันหยุดใหญ่นี่ คนจะเยอะมากครับเดินกันไม่ไหวเลย นะฮะ หมูแดดเดียวสูตรไหหลำ เห็นขายขีดละสี่สิบบาทครับหมูแดดเดียวทอดเรามีหลายร้านครับอันนี้มีเชลชวนชิม
หมูแดดเดียวค่ะหมูแดดเดียวค่ะชิมได้นะคะอร่อยนะคะชิมก่อนได้ค่ะ
มีกุนเชียงปลาสลิดด้วยนะ โอ้พวกปลาย่างปลาแห้งปลากรอบทั้งหลายครับ นี่เป็นวิถีชีวิตแต่เดิมนะครับเมนูจะพวกปลาอย่างนี้เยอะในสมัยก่อน ด้านในก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าของเครื่องใช้นะครับ เพราะคนจะเดินมาถึงน้อยกว่า โอ้นี่มีซอยแยกตลาดนี่เดี๋ยวนี้ขยายไปใหญ่โตกันเยอะ ยังมีทางลงน้ำเป็นจุดๆครับแต่สมัยก่อนพวกนี้จะเป็นทางขึ้นลงเป็นหลักครับ ทะลุมาอีกด้านด้านนู้นก็มีที่จอดรถครับ ตรงนี้ก็มี เครื่องสารเครื่องอะไรต่ออะไร จากถนนเลียบนาทีก็เข้ามาตรงซอยสามนะฮะ นี่ครับอาคารไม้เก่า นะฮะข้างบนเป็นระเบียงไม้นี่ก็ยังเป็นอาคารไม้ครับตลาดไม้ เดี๋ยวนี้ไม่มีอีกแล้วข้าวเกรียบปลาทูกุ้ง นะครับอาคารไม้ ขายยาแผนโบราณครับฮกอันโอสถ เขาบอกสบู่สบู่ถ่านไม้ไผ่เจ้าแรกด้วย มีเครื่องชั่งยาโบราณ ร้านศิลป์ธรรมชาติครับ อาคารไม้รุ่นเก่า นี่ร้านขายของเครื่องใช้แบบโบราณครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก นี่ที่เดินย้อนมาครับ นู้นเป็นร้านเตี๋ยวยำไข่ มีห้างทองด้วยครับ ออกมาที่ถนนอีกด้านครับ ตรงนี้ก็ยังมีอาคารไม้อยู่นะครับ โอ้มีขายข้าวหมากขายติมกะทินะฮะ นี่ฮะด้านนู้นยังเป็นอาคารไม้ ด้านนี้ก็อีกด้านหนึ่งครับ เดินย้อนกันไป นี่เข้าไปตรงนี้ก็เป็นซอยสองครับ ตรงนี้ยังมี ที่ตีสังกะสีแบบโบราณนะครับของโบราณ นี่เข้ามา กุนเชียงปลาม้าแท้ๆอบเตาถ่าน กระติกปิ่นโตของใช้โบราณครับตะเกียงเจ้าพายุ
ไม่ใช่ อันล่าง
ก็เป็นอาคารไม้ครับ ข้าวเกรียบเพชรบุรีครับเป็นข้าวเกรียบมะพร้าวนะครับย่างโหที่ย่างนี่สุดยอดมากครับ นี่เป็นแห้วกับกระจับนะครับแกะแล้ว อันนี้กระจับครับมันจะเป็นเขาควายนี่แบบยังไม่แกะ ขนมเปี๊ยะหม้อแกงครับ ลูกชิ้นยักษ์ครับ
ก่อนได้นะจ๊ะมีทั้งเนื้อหมูแท้ขาหมูแท้กันเลย
นี่ลูกชิ้นบิ๊กครับ โอ้ ใหญ่ครับ
ไม่ไม่สดสดร้อนๆกันเลยค่ะลูกชิ้นกันได้เลยค่ะหมันหวาน
นี่ลูกชิ้นยิกลูกชิ้นยักษ์
หมายถึงขยะนานๆเลยเลย
บิ๊กครับทั้งบิ๊กทั้งยักษ์
รับแบบไหนครับผมสามไม้ห้าสิบบาท อันนี้เป็นอะไรคะ อันนั้นเป็นเอ็นขาหมูอะจ้าสีเข้มเป็นเอ็นสีขาวเป็นเนื้อหมู
เป็นดงลูกชิ้นครับ มันมีของขายเยอะครับไอติมอะไรต่ออะไร ปลาซิวแก้วแก้วปากกรอบ นี่ก็เดินวนเข้ามาตรงที่เข้ามาแล้วครับ โอ้มีลูกชิ้น แจ็คครับใหญ่มากที่นี่รวม ลูกชิ้นยักษ์
ค่ะ ยกถือถ่ายได้เลยนะคะ
มันใหญ่กินไม่หมดครับผมก็ซื้อลูกชิ้นเอ็นหมูมา ยี่สิบบาทครับ อืม ก็ใช้ได้ครับ แต่ถ้ากินกับน้ำจิ้มจะเยอะกว่าน่าจะอร่อยกว่านี้ ขนม อันนี้ข้าว ตีหมูอบครับข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ เป็ดย่างจ่าเฉิดนะฮะ เป็ดรู้สึกหมดไปแล้วครับ ตลาดสามชุกครับแล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ ท้ายเดือนเมษายนสองห้าหกสอง สองศูนย์หนึ่งเก้าครับ